ระยะทางวิ่งสูงสุดถึง หกร้อย กิโลเมตร ในแบบมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และจะเป็นแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ในทุกรุ่นย่อยของเรานะครับ ไฮไลท์ของแบตเตอรี่นี้สามารถรองรับการชาร์จด้วยไฟกระแสตรงได้สูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ ซึ่งถือว่าแทบจะสูงสุดในตลาดในปัจจุบัน ทำให้สามารถชาร์จแบตเตอรี่จากจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเวลาเพียง สิบสอง นาทีเท่านั้น และเมื่อทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์และระบบจัดการพลังงานของ XPeng จะทำให้ จี ซิกซ์ มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยอยู่ในระดับแนวหน้าของตลาด หลายท่านอาจจะสงสัยว่าแบตเตอรี่ของเราที่บอกว่าปลอดภัยที่ว่านี้ปลอดภัยขนาดไหนนะครับ เมื่อสักครู่มิสเตอร์เจมได้กล่าวไปแล้วเหมือนกันว่ายิงปืน สิบ นัดติดต่อกัน แบตเตอรี่ก็ยังคงทำงานได้สมบูรณ์แบบเหมือนเดิม ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ มันยังทนความร้อนได้หลายพันองศาเซลเซียส และรับแรงกดดันได้สูงสุดถึง แปดสิบ ตัน หรือเทียบเท่าช้าง ยี่สิบ ตัวเหยียบลงมาพร้อมๆกัน ครับ และไฮไลท์สุดท้ายก็คือใน จี ซิกซ์ เราจะมีรุ่นที่เราเรียกว่า All Wheel Drive Performance มอบประสบการณ์ขุมพลังจากมอเตอร์คู่เป็นครั้งแรกของ จี ซิกซ์ ของเรา ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง สี่ วินาทีเท่านั้น และในรุ่นย่อย All Wheel Drive Performance นี้นะครับ จะมาด้วยสีดำที่เราเรียกว่าเป็น Black Edition หรือเป็นเรียกว่าเป็น All Black เลยก็ได้ เพราะล้ออลลอยก็จะเป็นสี Smoke Black Caliper Brake ก็จะเป็นสีดำ Emblem สัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่รอบคันก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน เสริมความสปอร์ตดุดันให้มากยิ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้น New Xpeng จี ซิกซ์ ในครั้งนี้จึงมาพร้อม สอง รุ่นย่อย ได้แก่รุ่น Long Range และรุ่น All Wheel Drive Performance โดยทั้งสองรุ่นจะมีแบตเตอรี่ ไฟว์ ซี เอ ไอ ไฟว์ ซี เอ ไอ แบตเตอรี่ เช่นเดียวกันทั้งสองรุ่นครับ รุ่น Long Range จะมาด้วยราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ขอบคุณครับ และรุ่น All Wheel Drive Performance ของเรา จะมาด้วยราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ครับ ขอบคุณครับ ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือไฮไลท์ของ New Xpeng G หก จากดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกภายในที่ดูสปอร์ตพรีเมียมขึ้นอีกขั้น สู่ขุมพลัง ไฟว์ ซี เอ ไอ Battery ที่ชาร์จไวและปลอดภัยที่สุด สู่สมรรถนะอันเร้าใจของ All Wheel Drive Performance